สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำท่านมารีวิวสว่าน makita โรตารี่รุ่นใหม่เป็น เอ็ม ที Series ชื่อรุ่น เอ็ม ที แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ มาดูกันนะครับ เอ็ม ที แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่ตัวนี้จะมีแถมดอกสกัดกับดอกโรตารี่ให้ในกล่องนะครับ เป็นของแท้นะครับตัวนี้ แถมกล่อง hard case อย่างดีนะครับ ในกล่องจะมีใบรับประกันและคู่มือ ดอกสกัด หนึ่ง ดอกนะครับ <coughs> ดอกโรตารี่ หกจุดห้า มิลของ makita แท้ หนึ่ง ดอก มาดูกันนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด แปดร้อย วัตต์ ปรับโหมดกระแทกได้ สาม โหมดนะครับ สวิตช์การทำงานมีระบบล็อก แล้วก็กดช้ากดเร็วนะครับ อยู่ที่โหมด มีระบบปรับเดินหน้าถอยหลังให้เจาะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ มาดูโหมดกระแทกกันนะครับ มีลักษณะโหมดการปรับกระแทกอยู่ สาม โหมด คือ หนึ่ง โหมดเจาะหมุนเฉยๆ ไม่กระแทก โหมดที่สอง คือเจาะกระแทก โหมดที่สาม คือกระแทกอย่างเดียวคือหรือโหมดสกัดนะครับ สำหรับสกัดปูนนะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับ สาม ระบบ เป็นตัวรุ่นใหม่ ราคาประหยัดที่คุ้มที่สุดของ Makita ณ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ